สวัสดีทุกคน วันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel จะพามาขอดเกล็ดปลาเด้อปลาลุงเหิมตกมาเอามาที่สกลป้าเทาเอามาที่สกลมาชมกันว่า
เฮ็ดเร็วขนาดแท้จ้ะ
จะทำยังไงไว้เก็บไว้กินนะคะ เบิ่งการกระเด็นกระโดนกระโดนกระโดนกระดา ดูปลา ปลาเนนปลาเนนเนน อันนี้ปลานิลทั้งหมดเลย อันนั้นปลาตะโกกปลาตะโกก ยี่สกยี่สกมา ยี่สกมา เรียกยี่สก
จ้าได้ทุก เสื้อใหม่นี่ละ
อันคักขนาดเนาะอัน มีดเพิ่นก็ได้ มีดใหญ่ขนาด
หายตัว
อีโตมีอีโต ทำปลาใส่ตู้เย็นไว้ทุกคนเลย
น้ำปลาอยู่หันเด้อพี่เด้อ นั่นได้ปลาพี่นะ
ปลาลุงเหิมไปตกมา
แต่ปลาตัวนั้นแล้วยังให้ปลาทองแป้ง
ใส่ไว้ตู้เย็น
แล้วต้มกินกันนะต้องใส่ตู้เย็นนะนะ
เหมือนยังไม่มีเอาขี้ออกไหมอันนั้นนะยาย
โอ้มันยังแบ่ง
ยังไม่เอาขี้ออกนะอันนี้มันเมื่อเพิ่งได้เมื่อวาน เพิ่งได้เมื่อวานนะแล้วมัน ป้าเทาก็ ไม่ได้ออกเวรมาลุงเหิมก็จับยัดใส่ตู้เย็นเลย เออ ปลาใหม่ๆก็เลยไม่เอาขี้ออก นี่นะปลาทุกคนปลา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  เพิ่งได้งามแต่นี่ เป็นไรสอยอยู่ยายทองเฮ็ดนะ
เออพุงมันไงเนาะ มันลอยได้ก็ย้อนเนี่ย
เออ ปอดมัน
ปอดมันพอง
ก็แปลกนะปลาอยู่ในน้ำมันไม่สำลักน้ำบ่
อืม
สันสงสัย ปอดมัน ปอดคนเฮามันไม่พองอย่างนี้เนาะไม่เป็น อันนี้เป็นถุงเนาะ มาพิจารณาปอดปลาแล้วทุกคนเออ ระหว่างอันโคปลาไปก็สังเกตปอด <laughs> เอาเพิ่งอันยายทอง ป้าทองอะ โคปลาไปพร้อมกับ สังเกตว่าปอดมันทำไมโอ้ไม่น่าปลามันลอยน้ำได้เพราะนะ อันเฮ็ดปลาอยู่กับ social distance พ่อแม่พี่น้อง ใส่ผ้าปิดจมูกด้วย <laughs> social distance ยันโควิดกัน อันนี้ปลาซุกซ่อนปลาซ่อนอันนี้
เดี๋ยวใส่ถุง ใส่ถุงสองถุงมันก็พอแล้ว
อันตู้เย็นน่ะพออยู่บ่พอใส่อยู่บ่แน่นบ่
บ่ได้แน่นพอดี
พอดีเหรอ พอดีเดินหนึ่งพอดีเนาะ
อืม อันนี้ก็